ให้เราคั้นน้ำมะนาวสดนะคะ ประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็ เติมน้ำผึ้งนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตรเหมือนกันค่ะ นะคะ โอเค แล้วก็ เติมเกลือนะคะ สักประมาณปลายช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โอเค สีกำลังได้เลยค่ะ แล้วก็จัดการเทใส่แก้วนะคะ โอเค น้ำผึ้งมะนาวสดนะคะ